อยู่กันได้อะนะ อยู่กันเยอะมากเลยอะ แล้วเป็นเอกลักษณ์เลยหมู่บ้านกองขยะเรียกกันอย่างเงี้ยเลย หนูก็อยากให้มันหายไปมั่ง
ทำไมนะไฟถึงดับ หรือว่าสารคดีที่เราดูมันจะเกิดขึ้นจริงๆ พวกเราต้องทำอะไรกันสักอย่างแล้ว พวกเธอ เราคิดอะไรออกแล้ว พวกเราจึงรวมตัวกันและตั้งชื่อว่านักอนุรักษ์น้อย พวกเรานำเรื่องสารคดีโลกร้อนและไฟดับในวันนี้ไปปรึกษาครูใหญ่ ครูใหญ่ได้รับฟังและเห็นด้วยกับนักอนุรักษ์น้อย และให้พวกเราช่วยกันรณรงค์ ลดภาวะโลกร้อน พวกเรากลุ่มอนุรักษ์น้อยได้ร่วมกันประหยัดพลังงานในโรงเรียนอย่างง่ายๆด้วยการปิดไฟ หลังเรียนเสร็จหรือไม่ได้ใช้งาน การเผาขยะและใบไม้แห้งก็ทำให้เกิดมลพิษและทำให้โลกร้อนได้ เราจึงแนะนำเพื่อนๆไม่ให้เอาใบไม้ไปเผา และนำเอาไปใส่โคนต้นไม้เพื่อเป็นปุ๋ยแก่ต้นไม้ต่อไป และนี่เป็นวิธีการนำเศษวัชพืชและใบไม้มาทำเป็นปุ๋ยหมัก เป็นหนึ่งในนโยบายของกลุ่มนักอนุรักษ์น้อย และชักชวนเพื่อนๆในโรงเรียนมาทำปุ๋ยหมัก เธอทองมาทิ้งตรงนี้ได้ไง
มันจะมีทองได้ไงวะ
ขวดน้ำพลาสติกและขยะอื่นๆเราก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้โดยวิธีแยกขยะแบบง่ายๆเป็นนโยบายหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนของเรามีรายได้เพิ่มจากการนำขยะรีไซเคิลไปแยกขายพวกเราเรียกกันว่าขยะทองคำ เครียดเครียดพวกเราหนีกันเถอะ สงสัยจะฝันร้ายละมั้ง ไปไปไปปลูกต้นไม้กัน การร่วมมือกันปลูกต้นไม้โดยมีครูนักเรียนผู้ปกครองและคณะสงฆ์เพื่อสร้างความร่มรื่นให้แก่โรงเรียนและช่วยลดโลกร้อน นี่คือสิ่งที่พวกเรานักอนุรักษ์น้อยได้คืนสิ่งดีๆให้แก่โรงเรียนและลูกของพวกเราครับ